ทั้งเบิดนี่ทั้งผักทั้งหยังเอาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิคิด
บาท
สิบบาทคือกัน
เออ
เบิดทุกอย่างนี่ก็สิบบาท
เบิดจะยัง เออ เบิดจะก็เอามาเลย
เหมาไปเลย
เออ
เหมาไปเลยทุกอย่างสิบบาท
เออเออ
เอาบัตรบัตรร่วมเบิดนี่จักบาทบาทนี่เอาเอาร่วมเบิ้งร่วมเบิ้งไหมค่ะ
อืมสิบบาทนี่สิบบาท
สวัสดีจ้าพี่น้องคลิปนี้มีแม่ค่ะเพิ่นมาขายผักให้มียายถ่อน
เออ
<laughs> สวัสดีจ้าเนี่ย
ดีจ้า
เพิ่นได้ผักมายามใดเพิ่นก็เอามาขายให้แต่ข่อยเด้อพี่น้องเป็นหยังคือเอามาขายให้แต่อยู่นี่
ไม่มีตัวสุขค่ะ
ต้อยซื้อน้ำดีบ่
เออ
โอ้
ได้ได้ดี
ต้อยอุดอุดหนุนตลอด
เออ
โอ้ผักไปเก็บมาเองบ่
เอออยู่ห้อง
เก็บอยู่ห้อง
จะบอกนะว่า
โอ้เดี๋ยวเบิ่ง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 มีผักหยังแน่นี่
ไอ้เซก
เอาเอาขึ้นมาโซ่แน่
ไอ้เซก
อยากพยาก็ต้องอุดหนุนซอยพี่น้องเพราะว่าลิตนเล่า <laughs> ประจำแล้วต้องต้องมาแวนี่ อันนี้มาจักบาทนี่สิบบาทบ่
สิบบาท
มาละสิบบาท
เออ
เราขายมาละสิบบาทพี่น้องทอหัวนี่ <laughs> เก็บน้ำหองบ่
เออ
โอ้มีจักมัดเอามาเบิ้งสิเมาเบิดมื้อนี่ใครกลัวไปอันเลาะคำแล้วหน้าลิโตนเล่าพี่น้อง
โอเคว่านี่เราลูก
เบิ่งจิล่ะอุ้ยพี่น้อง
เออมาเอา
อืม
เอามาแล้วลูกมาจาก
ผักมาละสิบบาทสิบบาท
โอ้แม่นในในแผนนี่
คนน่ะมื้อนางคอยพัดใส่ไก่แซ่บแซ่บ
ไก่เหรอ
อืมผัดกะเพราเบิดละบ่ยังจักมัดโอ้มีหยังทางในนั่นปลาโอ้บักหอย
หอย
บักหอยมาถุงละจักบาท บักหอยจักบาท บักหอย
บาท
สิบบาท ปลาก็มี
เออ
โอ้เอามาเบิ้งสิเมาเบิ้งนั่นละ
เมาเมาจิละ
คำแล้ว
ทำแบบ
บักขามจักบาท บักขาม
สิบบาท
สิบบาทคือกัน
เออ
ทั้งเบิดจักบาทบัดนี้ ทั้งเบิดนี่ทั้งผักทั้งหยังเอาเบิ้งเด้อพี่น้องว่าสิคิด
บาท
สิบบาทคือกัน
เออ
เบิดทุกอย่างนี่ก็สิบบาท
เบิดจะยัง เออ
คนใจไว้
เบิดจะก็เอามาเลย
เหมาไปเลย
เออ
เหมาไปเลยทุกอย่างสิบบาท
เออเออ
เอาบัตรบัตรร่วมเบิดนี่จักบาทบาทนี่เอาเอาร่วมเบิ้งร่วมเบิ้งไหมค่ะ
อืมสิบบาทนี่สิบบาท
เออ
อืม
เป็นจักบาทร่วมเบิ้ง
ว่าจะนี่ก็สิบบาทนี่
เออ
หนึ่งเศร้านี่
มีจักบาท
ละ
ถือไว้เบิ่งพ่อเต้
แล้วแล้ว
ให้เราคิดเอาเงินก่อน <laughs> พี่น้อง
นี่
กำละสิบบ่
ไป
เออกำละสิบ้
เกา
เป็นจักบาทสามกำอ่ะ
นี่ถามนี่
มะขามกับสิบ
เออ
ต้อย
สิบบาททุกอย่างแล้ววะ
หันกล่องออกจากอ้ายหน่อยนึง
เอาซ้ำนี่ละ
จำนี่ละ
ไปไปไป
บ่แม่นเว้ย นี่เด้อเดี๋ยวอ้ายมาจ่ายหันหันกล่องออกจากอ้ายตัวนี้ฝากแค่มาจ่าย
บอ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 รับเส้น
ใครจะได้แล้วก็
<laughs> บ่รับลูกค้าเงินเส้นพี่น้อง
มันเป็นเส้น
<laughs> ร่วมร่วมเบิด ร่วมเบิด หาย่างจักบาทเป็นจักบาทไม่ใช่ทอน
เอาเอาเอาซ้ำนี่กับพ่อ
เอาซื้อไว้ ซื้อไว้สมมุติโต
อันนี้ก็สิเอาอยู่กินสมนี่บักขามนี่สิบบาท
เอา
สิบบาท
เออ
ซื้อไว้สมมุติเจ้าของ
ไว้
บักหอยซื้อให้พ่อแนนแน่พ่อแนนเรามาเอาอยู่มาหาบักหอยอยู่สิบบาท
ครับ
ลงมานี่นี่
ล่ม
ลงพุ่น หมื่นเดิน ไร อันนี้ บา โอ้ย บา กุมมูไปเลย
คือจังมีปลานำนี่เอาออกซะปลาบ่เอาดอกปลาบ่เอา ปลามีอยู่
มูไปเลย
อืม
อันนี้เอาเมื่อกินนะ
ปลาเอาเมื่อกินเด้อเอาแต่บักหอย
เบิ่งแน่ละใบหยังน่ะเอาให้
ใบหยังนี่พ่อเต้จ่ายนี่ ใบเศร้าบ่แมนใบเศร้าใด ใบห้าสิบ
จะเจ็บ
เออ
เมาอันจะทำแล้ว
เออเมาเลยเมื่อซาบันนี้คำแล้วเด้อ
เออ
ใส่บูนี่โหลด เบิ่งรถเด้อขามทางคุณพี่น้องจักรยานแล้วมากับอันสามีเรา ปั่นจักรยานสอนกันเมื่อบัดปลาขาวผุนในบาทนี่ ถ้าเบิ่งตอนเราสิเมื่อ <laughs> ลูกค้ามาหาหยังแล้วลูก หาลูกแก้ว บ่มี แม่สิบอกเล่นบักแต่ม่วนกว่าเล่นลูกแก้ว หูจักเล่นอยู่บ่บักแต่ บ่หูจักว่ะนั่นนั่นโฮมบักแต่อยู่หันไปเก็บบักแต่หน่วยมันนั่นเออมาดีดเล่นม่วนกว่าลูกแก้วอีก บ่เปลืองเงิน แต่กี้แม่เล่นได้แซมเพิ่นได้เล่นบักแต่นะ พาพี่น้องเฮาอุดหนุนแม่ยายถ่อนมันคำล่ะลิตนเราพี่น้อง เราบ่ฮู้ว่าจักบาทจักบาทซ้ำผัก ผักมัดละสิบ สิบสิบถามเราบ่ได้แล้วก็สิบทุกอย่างนะพี่น้องแต่ว่าบัดร่วมกันทุกมัดนี่บ่ฮู้เอาเงินไปหาสิบให้ก็ว่าเงินเศร้า คนเฮากะ ก็เป็นตาลิตนอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าผักเราก็เฮ็ดดีดีเราเก็บแต่ต้นอ่อนได้มานี่ยอดอ่อนๆจ้ะ เดี๋ยวพาเบิ่งสวนต่อก่อนจะเข้า เบิ่งเราสิเมื่อแหละ ขี่จักรยานมาเป็นสิบกิโลพี่น้องมาหาขายของ สวนข่อย เน่าเบิดเอาโลดอันใดก็ได้พี่น้องเอ้ย ทนน้ำตั้งแต่ผักหอมเปรย์จ้ะ ตีเฮ็ดคลิปปลูกให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่ พอได้กิน ผักชีลาวข่อยก็ได้ซ้ำนี่เมื่อละบ่ โอ้ <laughs> ปั่นสอนจักรยานกันเมื่อ หาได้มื้อละห้าสิบบาทหกสิบบาท เก็บผัก ขายสุจริต ทางนี้ก็ เตรียมออกสิปลูกแนวใหม่พี่น้อง มันเน่าเบิดเบิ่งแหน่หอมเลยข่อยพี่น้องเอ้ย สิเป็นตาได้แนวต่อบ่นี่ ต้นงามๆที่เคยถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ฝนตกคักหลายมันเน่า ก็ระบายน้ำได้แต่ม่วนทางหน้า ก็สิพอได้เป็นแนวต่อไป จ้ะ ก็สิพอเบิ่งแต่ม่วนนี่ล่ะพี่น้อง มื้อแลงก็สิเป็นเมนูผัดอันผักกระเสกน้ำล่ะพี่น้อง ใส่ปลากระป๋องก็แซ่บจ้ะ ใส่หมูสับก็แซ่บ ใส่ไก่ก็แซ่บ สวนก็บ่เป็นตาเบิ่งบ่อยากถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่ง ถ้าให้มันเบิดฝนคักคักก็จั่งสิปลูกใหม่ลงมือปลูกใหม่ ฝนมาคักแน่จ้ะตั้ง เกือบเดือนเนาะพี่น้อง นี่ ข่อยกำลังปลูกใหม่ผักอันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะ พ่อใหญ่ใส่เข้าไปให้อาหารปลา ขายของก่อนพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า